การไหว้ โดยกายกรรมนะมันเป็นบุญละมัน มันดูงามดูเรียบร้อย ในการกราบไหว้ก็เป็น เป็นข้อเป็นศีลเป็นข้อวัดข้อศีลที่ดีงามนะ แต่ว่าถามว่าใจเราเนี่ย ขณะไหว้เนี่ยจิตใจเรามีความสุขไหม หรืออึดอัดไหม ถ้าเราไม่มีความสุขมันอึดอัด อันนี้เรียกว่าการกราบไหว้ มันไม่ทำให้กุศลธรรม เกิด ก็เรียกว่า เราต้องต้องเพิ่มพูนความดีงามเกิดให้เราฝึกให้เรามีสติมีส มีความเพียรความอดทนเกิดขึ้น เมื่อความมีสติมีความเพียรความอดทนเกิดขึ้น ในขณะนี้เราไหว้ ก็เรียกว่าเราได้ฝึก ได้ฝึกหลัก ได้ฝึกภาวนาแล้วนะ เนี่ย การเรานั่งพับเพียบเรียบร้อย เราได้บวชไหม นั่งแบบนี้ได้บวช แต่ว่านั่งอย่างนี้ใจมันบวชไหม วันนี้ใจมันบวชบ้างไม่บวชบ้างนะ ก็อยากจะเปลี่ยนท่าอึดอัดปวดเจ็บชาเหน็บเกิดขึ้นนะ นั่นแหละเรียกว่าใจมันไม่ได้บวชมันไม่ได้ฝึกความอดทน เราฝึกความอดทน เรียกว่าเรียกว่ามันได้บวชแล้ว ถ้าไม่ได้ฝึกความอดทนมันก็ไม่ได้บวชนะ แล้วเรามานุ่งขาวห่มขาวอย่างนี้ มันจะได้บุญหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าใจเราอยู่กับ การ การ การมีชีวิตอยู่ได้กี่มากน้อย เมื่อใจเรามี สติมีสมาธิ อยู่กับการนั่งการเดินการนอน คุยอย่างก้มเงยเนี่ยเรียกว่าใจเรามีบุญนะ ใจเรามีกุศลเกิดขึ้น นี่ขอให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของการนี้ที่เราได้เป็นผู้มาบัติมาปฏิบัติมาบวชเนี่ย เรามาบวชด้วยวิธีการใดในการวิธีการ ทำกิจกรรม ตั้งแต่การกราบก็ให้มันมีสติ การเดินการยืนการนั่งก็ให้มีสติ ก็ ความมีสติความมีสมาธิก็ได้ประกอบด้วยความเพียรความอดทนความพยายามเนี่ย เรา เรามี ความรู้สึกที่ดี เกิดขึ้น ในขณะใดใดๆ ขณะนั้นแหละเราใจเราตัวเราได้บวชแล้วนะ เรียกว่าการบวชของเราเนี่ยว่าเป็นการเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยแปลว่าปัญญาเห็นแจ้งเมื่อเรามีปัญญาเห็นแจ้งรู้แจ้งเข้าใจถึงการบวชของเรานี้ เราจะ เราใช้ความเพียรความอดทนต่อสู้กับความฟุ้งซ่านโลภโกรธหลงความคิดที่ ไม่ดีที่เป็นไปในลักษณะต่างๆนี่เราเรียกว่าเราได้ฝึกตัวเองแล้วเราได้บวชแล้ว มันเหมือนกับว่า ข้าวที่เป็นข้าวเปลือก มันมี มันมีราคามีคุณค่าไหม มันก็มี แต่ถ้าเราเอาข้าวเปลือกไปสีเป็นข้าวสาร มันมีมูลค่าไหม มี เมื่อสีเป็นข้าวสารแล้วเราเอามา หุงมานึ่ง เมื่อมันหุงมันนึ่งเนี่ยมันสุกแล้วมันก็มีค่า มีราคา เมื่อเอามาคดใส่จานเนี่ย เมื่อเราปั้นเมื่อเรา ตักใส่จาน ตักใส่เอาช้อนมาตักเนี่ย แล้วก็เอาเอาเข้าปาก มันก็มีค่ามีมูลค่ามีประโยชน์ มันเคี้ยวมันกินมันกลืน กระเพาะแล้วก็ย่อยสลายได้เนาะ มันก็มีค่ามีประโยชน์ นั่นแหละทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ เรามีชีวิตอยู่ได้ โดยอาศัยมีอาหารที่เราเรียกว่าอาหาร หล่อเลี้ยงร่างกายเนี่ย มันต้องมีขบวนการขั้นตอนนะ เหมือนกับเรามาปฏิบัติภาวนา มาใหม่ๆก็รู้สึกอึดอัดไม่สบายปวดเมื่อย เราต้องมีความอดทน ใส่ใจจดจ่อต่อเนื่องเอาใจใส่นะ